สวัสดีครับพี่น้อง คุยกันเมื่อช่วงช่วงบ่าย บ่ายสามโมงพอดีตรงเป๊ะ สวัสดีครับ ย่างอยู่เบิดมื้อผมก็ได้มื้อนี้ ย่างลงนาลงทุ่งลงท่าไป หาเชื้อเห็ดไปปล่อยแหน่หยังแหน่ไป เอาเชื้อเห็ดเพิ่นให้มา ไปขุดหลุมอยู่ใต้ร่มม่วงแหน่ ร่มไอ้บักกะเดาแหน่ แต่ว่ากะเดากะเดาบ่ขมดอก ห่าเห็ดออกมามันเห็ดขมเฮ็ดจั่งใด ก็เลยลงลงไปเพราะว่ากะเดามันเป็นกะเดาหวาน ห่ามันได้กิน แต่มื้อเช้าเช้านี่ก็ไป อั่น ได้เห็ดอยู่หัวคันแทนา เห็ดปวกไก่น้อยพะนะพี่น้อง มื้อเช้าบักหลายหลาย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
เอ้า หลายอีหลีเดะ ผมให้พี่น้องเบิ่งก็ได้เนี่ย
ปิดตู้เย็นนะ
เห็ดปวกไก่น้อยมื้อเช้าอยู่นา หลายคักพี่น้อง
ว่า
อยู่นี่บ่แม่นหลายคักบ่อึดแต่แนวกินเด้อยู่นาตอนนี้พี่น้อง
คุณเฮ็ดเฮ็ดภาษาตะวันละ
ปกตินี่ช่วงเข้าพรรษานี่นะ ฝนมันจะตกแบบบ่หยุดบ่เซาเดะ แต่ว่าปีนี้ตกก่อนเข้าพรรษา พอมื้อเข้าพรรษาฝนบ่ตก ท้องฟ้าก็จะครึ้มครึ้มแหน่จักหน่อยนั่นล่ะพี่น้องนะฮะ คิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยนะครับ ฮักกันแพงกัน ฮักกันไว้ดีกว่าชังกันเพิ่นว่า
ปัด
คนเรามันสิอยู่นำกันโดนปานใด คันบ่ฮักกันไว้ยามนี้สิไปฮักกันยามใดพี่น้อง
อยู่บ้านเอิ้นเฮ็ด
ครอบครัวคือกันเดะ ผม เวลาผมอยู่กับครอบครัวผมจะบอกลูกเมียตลอดว่า ไม่จำเป็นเราอย่าทะเลาะกัน มันบ่ได้เกิดประโยชน์
คุณอิหยังเนี่ย
เราเป็นคนนอกเดะ จั่งในใบ อั่น ที่ดินคือกัน คืออิหยังก็ทะเบียนบ้านติ ข้อยผู้อาศัยพู้นเดะข้อย นายณรงค์ บุญเลี้ยง ผู้อาศัยพู้นเดะ บ่แม่นเจ้าบ้านเดะ <laughs> เขาสิไล่หนียามใดก็ได้เดะ ผู้อาศัยนี่
น้องหญิงว่าอ้ายบนกับพี่น้อง เอฟ ซี แน่ถ้าเดือนหน้าได้แสนซับสิตอบแทน เอฟ ซี จั่งใดเพื่อเพิ่นช่วยดัน
เอ๊ สิว่าจั่งใดฮึ คันแม่นว่า คันแม่นว่าได้แสนซับ
ง่ายก็เฮ็ดเสียให้โลดแหล้ว
ในวันที่สิบ <coughs> อิหยังอะ <coughs> สิบห้า
ถ้าเดือนหน้าเลยเนาะเดือนหน้า
สิบห้าเดือนหน้าติ
โอ้ยฮ้อน
ก็บ่ได้ซีเรียสดอกพี่น้อง มันบ่ฮอดก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่ล่ะนะครับ บ่แม่นว่า คือบ่ บ่ บ่อยากซีเรียสนะ ให้ ให้ ให้มันไปตามกาลเวลาของมันเรื่อยเรื่อย แต่ถ้าพี่น้องจะเมตตาช่วยกันกดไลก์กดแชร์กด อ่ อ่า ติดตามก็เป็นพระคุณอย่างสูงแหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลาย ๆ
เป็นบ่เห็นยายนุ่ยเหลือเราหมื่น sub น่ะเราแล่นจากบ้านเรามาเพีย
ติ
แม่นเจ้าแสน
เอ้าคันได้ได้แสนซับก็สิ
sub เจ้าเฮ็ดหยังเอา เจ้าสิเฮ็ดหยังให้พี่เอฟ
โอ้ คันว่าสิแจกเสื้อ
ซีเอา
ป๊าด
ก็บ่ฮอดแสนล่ะ
มันก็บ่ได้อีก เฮ็ดอิหยังดีล่ะ ก็ลองว่ามาดูพี่น้อง สิให้
เอาพี่น้องคันฮอดแสน sub สิว่าจั่งใดเอา
สิให้ข้อยเฮ็ดหยัง
จ้าไม่สวย
ให้ข้อยแล่นพอห้ากิโลบ่ล่ะ ข้อยหอบส่าวงาบงาบแล้วข้อย บ่ค่อยเป็นคนบ่ค่อยออกกำลังกายดอกพี่น้อง แต่ใดแต่ไรมาผม แต่กี้นี่มักออกกำลังกายไปเตะฟุตบอลอยู่โรงเรียน ตั้งแต่ว่าขาผมถูกเขาเหยียบมามื้อนั้น ผมเซาเล่นกีฬาเลย ผมบ่เอาจักอย่าง เพราะหยัง โอ้ เจ็บปวดมาก ผมนอนโรงบาลเดือนหนึ่งนะครับ เข้าเฝือก แล้วหมอต้องไปเจาะ อั่น เจาะในไขข้อ
ป๋อง ป๋องหรือปลองเนี่ยเหรอปลองสิ
เจาะออกมา
หนึ่งแปดหนึ่งเก้ายกมือทักทายมาหนุ่มผู้ไทยส่งสติกเกอร์มา
หนึ่งเดือนเต็มเต็มนอนโรงบาลเนาะ จนจื่อเลยอะผม เตะฟุตบอลแล้วบัดนี้ขาผมมันไปค้างเทิงฟุตบอลแหม พอมันไปค้างจังหวะมันเนาะ จังหวะที่ขาค้างเทิงฟุตบอลแล้วก็มีไอ้ฝ่ายต่อสู้ตรงข้ามนี่เขาแล่นมาพอดี มาญาดบอล มาเหยียบเอาขาผมพี่น้องเอ้ย อั่นขาก็ค้ำกับลูกบอลไว้ บัดนี้ อั่น ช่วงว่างว่างที่มันนี่แหม เหยียบลงนี่แหม เสียงครอบโลด ขาบ่หักเดะ แต่ว่า อั่น เข่าหลุด เข่าหลุดบัดนี้ อู้ ย่างบ่ได้เป็นเดือนเนาะ ผมเข้าโรงบาลเข้าเฝือก แต่นั้นมาผมบ่เอาเลยการกีฬา รู้ว่าออกกำลังกายเนี่ยมันมีผลดีต่อสุขภาพร่างกาย มันสุดยอดอยู่แล้วล่ะ แต่ว่ามันบ่ไหว
บ้านโคก channel ส่งสติกเกอร์มาสามดวงน้องหญิงบอกว่าหลายคนเขากระบนกับพี่หลาองค์หญิง พี่สาวไทยบ้านไลฟ์สดก็คุยกับ เอฟ ซี ทุกวันเด้อจ้ายอดกดติดตามสิได้เพิ่มเร็วๆ
ก็พู้นเดะ อีหล่าอุ๋งอิ๋งอยู่เทิง อยู่ข้างเทิง พู้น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 
แมวน่ารัก channel ช่องในวงก็จะทำเสื้อแจก
อีหล่าอุ๋งอิ๋งเอ้ย อ่า ให้พ่อได้แสนซับเร็วๆเด้อ ในวันที่สิบห้าสิงหานี่ หรือว่าภายในเดือนสิงหานั่นล่ะให้ได้แสนซับ <laughs> ให้ได้แสน แสนผู้ติดตามบ่
แม่นๆแสน
แม่นบ่
sub แล้วนะ
เออ โอ้ อุ๋งอิ๋ง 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 ว่าซั้น อืม ก็ว่า ว่าเอา แต่ว่าต้อง ต้องใจจริงๆเดะ ต้อง ต้องจากใจอีหลีเดะ เพิ่นว่านะครับ ผู้เพิ่นขออีหล่าได้เพิ่นก็ได้อยู่
บ่าวยโสธรต้องขยันลงคลิปค่ะพี่มอดยอดติดตามถึงจะเพิ่มขึ้น
ครับ ช่วงนี้ อ่า หนังคายอ้อก็ยังดำเนินการไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นก็ดำเนินการต่อไป
รอชมรอติดตามเนาะ
นะ
ขอบคุณกำลังใจจาก
จนกว่าจะ
เอฟ ซี ลิงน้อยจ้าคุณสายัน
ได้ออกฉายให้พี่น้องได้เบิ่งพู้นล่ะพี่น้องนะครับ ส่งกำลังแรงใจให้บอสเพิ่นหลายๆนะครับ ให้ผู้เพิ่นสร้างเพิ่นสรร
อืม
อันใดเกาะ
ถามข่าวบ่าวตุ้ยเด้อเฮ็ดแบบใด
โอ้ ต้องถามผู้เพิ่นมีประสบการณ์ตั่ว บ่าวตุ้ยเพิ่นมีเทคนิคของการติดตามหรือว่า
ช่วงปิดก็จะติดตามจะช้าจาก
จั่งอั่น กานต์ชัยจั่งซี้เนาะ เสี่ยนนท์จั่งซี้ ช่องใหญ่ใหญ่เพิ่นเนี่ย เพิ่นมี โอ้ แต่เพิ่น คนยอดติดตามเพิ่นหลายอีหลีเดะ เพิ่นเฮ็ดคลิปหยังออกมาก็มีคนเบิ่งหลาย ของผมนี่ยอดเบิ่งแต่ละมื้อก็อยู่สี่พันห้าพัน
บ่ฮอดดอกของเจ้าอะฮอดพันกว่าสองพันเจ้า
เจ็ดพัน
ยอดคนเบิ่งใช่ไม่เยอะ
อืม ก็ ก็
เพราะคุณไม่ค่อยได้ลงคลิป
ไม่ใช่หรอก เป็น เป็นเพราะว่าบางเทื่อพี่น้องเพิ่นก็ยาก ยากที่จะได้เข้ามาเบิ่งคือว่าล่ะ ต่างคนก็ต่างเฮ็ดงาน ก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย ผู้ลางคนเบิ่งย้อนหลังก็มีดอกนะ ก็ ก็เบิ่งไปเรื่อยเรื่อยซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เฮ็ดไป เรายังบ่ทันได้เก่ง มันเป็นแค่จุดเริ่มต้นผมเฉยเฉย ผมก็ยังบ่ทันได้ <coughs> บางทีก็เบิ่งผู้อื่นเขาคือกันเดะ ผู้ที่เขาเฮ็ดคลิปสั้น เฮ็ดละครสั้นพวกนี้ผมก็พยายามคิดคือกันเดะ แต่ว่าสมองมันบ่ไป กับการที่จะคิดไอเดียขึ้นมาว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรที่จะให้มันเป็นเรื่องเป็นราว อืม ชื่นชมอยู่เดะ อ่า ยูทูบเบอร์ที่เพิ่นสามารถเฮ็ดออกมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวได้คือหนังคือละครสั้น
อยู่อยุธยาติดตามตลอดค่ะน้องหญิงเอ้ย
นะ คือจั่งอิหยังเกาะน้อ เบิ่ง เบิ่งประจำอยู่เดะ อ่า ประธานห้างจั่งซี้เนาะ เพิ่นก็พาลูกน้องเพิ่นเฮ็ดไป แต่เพิ่นเป็นทีมเนาะ เพิ่นเฮ็ดเป็นทีม เพิ่นก็มีผู้ทีมตัดต่อ ทีมถ่ายทำ ทีมหยังช่วยกัน แต่ว่าผมนี่ก็คือถือ ถือส่วนตัวเจ้าของ ห่าลางเทื่อหวัดดีพี่น้องก็หวัดดีมือเดียวจั่งซี้ บางทีก็อาจจะดูไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมาะไม่สมไม่ควร แต่ว่าก็ต้องขอโทษขออภัย เพราะว่าคันยกสองมือมันก็ยกบ่ได้ มือหนึ่งถือโทรศัพท์ มือหนึ่งก็ต้องยกขึ้นมา
<laughs> น้องหญิงบอกว่าลองเฮ็ดคอนเทนต์ตลกคู่กับยายหนุ่ยจากคลิปแน่นคือสิม่วนแท้ซั่นว่า
โอ้ย
หายครับ
ขอบคุณไปยัง เอ่อ ผู้ ผู้ที่สิดูแลรถให้นำเด้อนะครับ ตั้งแต่พู้นล่ะ คือคันสิว่าไปก็ท้าวความมาก็ ตั้งแต่เฮียธนพัฒน์เพิ่นให้มาเนาะ แล้วก็มีช่างหลายหลายช่างเพิ่นออกความคิดเห็นมา แล้วก็ อ่า ผู้ที่ให้อะไหล่มาจั่งซี้ จั่งช่างคิดจั่งซี้ เมื่อวันก่อนนี้ก็ได้คุยกับผมอยู่ว่า อยากให้คำมอดเอารถมาที่กรุงเทพ ไปที่ร้านไปที่อู่ของ ของช่างคิดนะ เพิ่นจะดูแลให้ทุกอย่างเลย ตั้งแต่ช่วงล่างขึ้นมาระบบเบรก ระบบคลัตช์ อ่า ระบบเครื่องยนต์ต่างๆ นะฮะ ของรถเฮียธนพัฒน์นี่เราบอกว่าให้ ให้เอาเข้ามาสักสามวัน มาอยู่ที่บ้านผมนี่สักสามวันว่างั้น ก็จะดูแลให้หมดเลยนะครับ ดูแลให้หมดซุอย่างซุแนว ดูแลให้ฟรีด้วยนะครับ บ่มีค่าใช้จ่าย ขอบคุณช่างคิด ขอบคุณมากครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพักการเดินสายสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะฮะ
ครับผม
ตอนนี้ก็ยัง อ่าถือว่าได้พักผ่อนนะครับ พักผ่อนอยู่บ้านไผบ้านมันอยู่ตอนนี้ก็ยังยังไม่ได้เข้าไปซ้อมนะฮะก็คาดว่าอีกจะสิ้นเดือนนี้ก็น่าจะได้เข้าไปโดมแน่แล้วล่ะครับพี่น้องไปสังเกตการณ์ไปเบิ่งว่าเพิ่นซ้อมอิหยังเทิงวงน้อยวงใหญ่เทิงเทิงวงหนึ่งวงสองนั่นแหละพี่น้องนะครับ
อืม
อ่าผู้ใดได้อยู่วงสองแน่ผู้ใดได้อยู่วงหนึ่งแน่ก็ เอฟ ซี ก็ติดตามนำเบิ่งวงใดก็ซ้ำวงเดียวกันนะครับเพราะผู้บริหารคนเดียวกันก็มีบอสโจกับ <coughs> อย่างวงสองนี่กับบอสโจกับเฮียหน่อยเพิ่นบริหารนำกันสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็บอสโจเป็นผู้ผู้บริหารนะครับเนาะ
จน channel ส่งสติ๊กมาคุณธงชัยส่งสติกเกอร์มาพี่สาวที่บ้าน
พร้อม ป้าอำนาจแม่สุภาพจังซี้ อย่างผมจังขาดขาดหายหายบางเทื่อผมลงมือละคลิปสองคลิปสามคลิปเนื่องจากว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับการใช้นี่การใช้มีประสบการณ์เยอะตรงที่ไหนเขาทำคลิปมานานแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเขาจะรู้จุดบกพร่องตรงไหนแล้วเขาจะแก้ไขได้ก็คืออย่างเช่นอ่าเกี่ยวกับเรื่อง Wi-Fi จั่งซี้เกี่ยวกับเรื่องเน็ตจั่งซี้จั่งผมนี่ผมใช้เน็ตก็คือเติมรายวันแหมพี่น้องเติมเน็ตรายวันบัดนี้ผมเติมรายเดือนบ่ได้ผมเติมรายเดือนบ่ได้เพราะว่าผมยังติดเครดิตรายเดือนอยู่กับ True แล้วมันพ่วงกันไปหมดเลยไปเอาซิมรายเดือนมาใช้ไม่ได้นะฮะผมได้แต่เติมเงินอย่างเดียวเพราะว่าไปเคยไปเปิดซิมรายเดือนแล้วเพิ่นบอกว่ายังติดเครดิตอยู่เอ้ยติดไอ้อะไรนะเขาเรียกว่าติดบูโรติหรือหยัง
อ๋อไม่รู้
แบล็คลิสต์บ่
บ่รู้คือกัน
บ่รู้เขาผมติดของ True อยู่ประมาณ แปดพัน เก้าพัน บาทบ่แม่นดอกขึ้นอื้อแล้วบ่จักปานนี้
หมื่นกว่า
อันที่ติดนี่บ่แม่นว่าหยังเด้ปีนั้นผมไปต่างประเทศครับไปฮ่องกงนี่ล่ะผมไปแล้วผมบ่ได้ปิดไอ้ปิด
ไปเป็นเดือนเนาะ บ่ได้แจ้งปิด
โทรศัพท์บ่ได้แจ้งปิดไว้ว่าเราข้ามไปต่างประเทศผมถือโทรศัพท์ไปนำบัดนี้โอ๊ยพอไปลงพู้นก็ใช้เพลินเฉยล่ะครับเดือนหนึ่งเต็มๆผมอยู่ฮ่องกงผมกลับมายอดเงินขึ้นเกือบหมื่นบาทโอ้โฮตายแล้ว
ตอนนี้น่าจะหมื่นกว่า
เออ
มั้ง
เราบ่ได้แจ้งเขาเดะพี่น้องมันก็เลยยอดเงินเลยคือผมตกใจเลยเดะโอ้ไปใช้อะไรเยอะแยะขนาดนี้วะเนี่ย
แต่ว่าตอนนี้ไปแจ้งไปแจ้งยุติเขาไว้อยู่แต่บ่รู้ว่าเขาจะปรับขึ้นบ่
เออเขาก็เลยบอกว่าคุณไปใช้อะไรล่ะเนี่ยมันมันมีการใช้ข้ามประเทศนะว่าฉันว่าโอ้ยตายแล้วตอนไปไม่ได้แจ้งเขาไงเราไม่ได้แจ้งแจ้งปิดไว้ว่าเออเรา
เดินทางต่างประเทศนะ
เดินทางต่างประเทศเขาก็จะได้ปิดระงับไว้ให้มันกลายเป็นใช้งานข้ามประเทศพี่น้องเอ้ยข้อยข้อยก็บ่ได้เสียแล้วแต่ว่าทาง True เพิ่นก็บ่ได้ใจดำคือว่าไม่เป็นไรก็คือค้างไว้ก่อนแต่ใช้รายเดือนเออใช้รายไอ้นี่ได้ถ้ามีก็ค่อยทยอยจ่ายก็ยังบ่ทันได้จ่ายเพิ่นตอนเดี๋ยวนี้แหละครับพี่น้องก็เลยว่ามันผมก็เลยใช้รายเดือนบ่ได้นี่คือปัญหาผมผมก็เลยได้เติมเงินเอาถ้าใช้
อ่ามีสี่ห้าร้อยก็ตัดไปเขาก็บอกอยู่เด้ ทยอยจ่ายเขา
True ใช้อ่าของ เอ ไอ เอส ผมก็ใช้ ทั้งสองเครื่องนั่นแหละตอนนี้เครื่องหนึ่ง True เครื่องหนึ่ง เอ ไอ เอส แต่ว่า
มันก็ต้องแบบเติมเงินเหมือนกัน
มันแบบเติมเงินทั้งคู่เลยนะครับเน็ตมันก็เลยบ่แรง มันบ่สามารถที่จะไป แม่นผมไปเปิดก็บ่ได้ครับ ไปเปิดเป็นชื่อเจ้าของหรือว่าจะจั่งใดให้ลูกไปเปิดให้บ่ฮึ เปิดซิมรายเดือนให้ติฮึมันจั่งสิได้
แม่น
แต่สำหรับผมมันเปิดบ่ได้ไง มันก็เลยทำให้เรารับโพรโมชันจากศูนย์ทั้งสองศูนย์นี้ไม่ได้
มีเงินก็ไปเคลียร์เขาค่ะ เขาให้ทยอยจ่ายอยู่จ้ะเขาให้ทยอยจ่ายอยู่ค่ะคุณภูเก็ต
<coughs> ให้ทยอยจ่ายครับ เขาให้ทยอยจ่ายอยู่แต่ว่า
เขาให้ทยอยจ่ายอยู่ค่ะทยอยจ่ายแล้วค่ะทยอยไปไปเรื่อยเพราะเขาบ่มีเงินก้อนเนาะค่ะพี่น้อง
แต่ว่าชีวิตประจำวันผมตอนนี้คือผมก็เลือกใช้แต่สิ่งที่จำเป็นก่อน อย่างใช้หนี้ใช้สินเรื่องที่นานี่ค่อยเอาไปทีละอย่างสองอย่าง
แม่นค่ะ
เนี่ยให้มันจบนาก่อนที่นานี่คือมันจำเป็นมากสำหรับการเป็นอยู่ของครอบครัว นะครับผมจะไปห่วงเรื่องอื่นบ่ได้ตอนนี้แม้แต่รถผมก็ยังไม่กล้าที่จะไปเอาไอ้คันที่มันสภาพดีกว่านี้ได้เลยเพราะว่า ผมใช้ไปก่อนมันขี่ได้ผมก็ใช้ไปก่อนมันยังไม่จำเป็นสำหรับผม
สู้ครับสู้ๆตาลสาวน้อยไปใส่ครับตาลอยู่ในห้องฝาก
ครับ
เอฟ ซี ช่องปาโก้นำแน่มาติดตามช่องกระมอดนำแน่ค่ะ
ฝาก เอฟ ซี แหน่เด้อคำมอดยังบ่ทันได้มีบ้านรักนำหมู่เดะพี่น้องก็รักผมแหน่เด้อซุผู้ซุคนก็ได้
คุณสังเวียนขอฟังเพลงเสื้อผู้แทนเนี่ยครับฟังอยู่สมุทรปราการบางพลีครับภาพชัดเลยครับ
อืม ติ
เสื้อผู้แทน
สมุทรปราการเป็นยังไงครับน้ำเค็มไหมที่นั่น
อะไรนะใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มีไหมเพลงก็เพลงเหรอ
ผู้ชายเปื้อนฝุ่น
อ่าใช่
ผู้ชายเปื้อนฝุ่นอ้ายเหนื่อยเหลือเกินน่ะโอ้หลายบทเพลงตัวเป็นร้อยๆเพลงพู้นเดะพี่น้องลองลองเข้าไปเบิ่งใน Google เด้อในในไอ้ YouTube เด้อ พิมพ์คำว่าเอ่อรวมเพลงคำมอดพรคุณเดชนี่มันจะขึ้นมาเลยเดะพี่น้องเพิ่นสิคัด
ร้องเพลงเนี้ยได้นะ
เพิ่นสิคัดแต่เพลงเพลงที่มันแบบว่าม่วนม่วนจั่งเงินเกลี้ยงเตียงหักนี่ผมมักมักเดะ
โอ้
<coughs> คนเคยร่วมเตียงนอนเคียงหันหน้าหากัน คนเคยร่วมฝันหนุนหมอนเดียวกันใบเก่า
เพิ่นขอเพลงเสือผู้แทนเจ้าของร้องเพลงเงินเกลี้ยงเตียงหัก
หยอกล้อเคลียคลอคุยกันเบาเบาสุขในวิมานบ้านเช่าสองเราเปรียบเป็นสวรรค์
อ่าโอเคหนึ่งท่อนพอ
อันนี้เพลงเงินเกลี้ยงเตียงหัก
อันเพลงเสียผู้แทนนั่นแหมร้องให้เพิ่นแหน่
อยู่ในชุด เพลงอะไรนะ
ยังก็
จำบ่ได้ว่ามันอยู่ชุดใดมันหลายชุด
ชีวิตเปื้อนฝุ่นเด้อ
ผู้ชายคุณ
ผู้ชายเปื้อนฝุ่น
ทำงานอาบเหงื่อใส่เสื้อผู้แทนแฟนยังบ่มีเป็นราษฎรเกรดสีอาชีพที่มีก็คือรับจ้าง ตำแหน่งลูกน้อง สาวบ่มองแม้เดินสวนทาง ปากบ่หวานสู้งานทุกอย่าง ชีวิตห่างๆแต่สู้บ่ถอย
อืม
โอ้ย สมุนไพร <chuckles> ก็เป็นปลัด
น้องสายคุณลูกพ่อแลหลานย่าโม
ติ เฮ้ยน้องชายเจ้าเป็นปลัด
น้องสาย
พ่อข้อยแฮ่งเป็นหนี้พู้น ข้อยยังบ่ปาก
อืมสุภาพภูมิอกหักเสมอลืมเมียด่าวิ่งว่าว
<laughs> เว้าเล่นเด้อล่ะ
รำวงย้อนยุคเอามาเล่นบ่อย
ดีใจด้วยนะครับเนาะได้รับราชการ โอ้ เป็นปลัดบ่ บ่ธรรมดาเดะ เป็นปลัดนี่โอ้โฮ
คุณอนุชิตใกล้แสนยังยังจ้ายังบ่ทันฮอดแสนเด้อห้าหมื่นหกหนึ่งจ้า
ห้าหมื่นหก เหลืออีกสาม เหลืออีกสามหมื่นกว่า
เหลืออีกสี่หมื่นสี่
ฮะ
เหลืออีกสี่หมื่นสี่
สามหมื่นสามหมื่นหก
จะมาสามหมื่นหกอะไรคุณได้ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหก
ห้าหมื่นหก มันว่าเหลืออีกเท่าใด
เหลือสี่หมื่นสี่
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 เอาข้อยว่าสามหมื่นหก ข้อยผิดติ
ผิดเถอะ
เอา จะมาเถียงข้อยหยัง ข้อยจบ ป. หก แหม
เออเอาสัตว์ผิดถือก็ถือสัตว์
ติ
เจ้าจบปหกเคยจบปสี่กันละคือกันแล้ววะ
อะไรนะเมฆหมดกระโดดกีบบอกว่าอ้อมน้อยน้องฝนกำลังมาสุภาพภูมิเสียงดีครับพี่กำมอดน่าจะ
ไสล่ะ
cover ใหม่ครับร้องให้จบแน่สั่น
เนี่ย
<laughs> คุณตาลเนี่ยบอกว่าร้องให้จบแน่พะนะ
เดี๋ยวเอาไว้มื้อไหนมี
เอาไว้มือใดแล้ว
ซาวด์ดนตรีผมจะร้องให้พี่น้องฟัง
เป็นน้ำคืนลืมขึ้นมา
เนาะ
เอ
แล้วก็
ลองยัง
อ
เขาก็
คืนเอา
อะไรอะไรนั่นน่ะเออ
ปิดรายได้เอา แล้วก็แล้วก็ไล่เสร็จแล้วก็ลบ
นี่แหละเหตุ
เออนั่นแหละ
เป็นหยังผมจั่งออกมาอยู่ทางนอก เพราะหยังติ หนึ่ง ผมอยู่ในวงการบันเทิง เราต้องใช้เสียง คันผมอยู่ในหมู่บ้านผมก็ซ้อมเพลงบ่ได้ นะ สอง คือผมเป็นคนที่รักธรรมชาติ ผมก็เลยอยากออกมาอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบเป็นส่วนตัว ส่วนตัว เหมือนฝรั่งเขาอยู่แหม
เอ้ย
เออ แล้วบัดนี้ จั่งอยู่ในหมู่บ้านจั่งซี้เนาะ หลังคาเกยกันอยู่ ข้อยก็ โอ้ย ข้อยอึดอัด ข้อยอยู่นำบ่ได้ดอก แต่ในกรุงเทพคือกัน ผู้ใดยกตึกให้ราคาสิบล้านซาวล้านข้อยก็บ่มีปัญญาเอาดอก เพราะว่า
จบนาทีแล้ว
ข้อยอยู่บ่เป็น
อายุ
อะไรนะ
จากนาทีจากนาทีไป
จะพูดอะไรก็พูดสิ ฮะ
จากนาทีแล้วจะอยู่จากนาทีแล้วถึงชั่วโมงไป
ข้อยข้อยบ่รู้ ถึงแล้ว
จะอยู่นำพี่น้องโดนบ่จะอยู่อีกโดนบ่
เออ เอา ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนั่นล่ะพี่น้องเอ๊ย
เพราะว่า
เพราะว่า
เพราะว่าเตสิไปเฮ็ดงานเตบ่มีคนอ่านเลยคอมเมนต์ให้เจ้า
เออนะครับ หนึ่งชั่วโมงที่เราอยู่ด้วยกันตอนนี้ชั่วโมงแล้วเดะนี่เนาะ ชั่วโมงหนึ่งกับแปดนาที
จ้าลูกหือ
อ่ารบกวนพี่รบกวนน้องส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงซุผู้ซุคนครับ
งั้นไม่ต้องไปอยู่ต้องไปอยู่ในข้างนอกกับแม่ดีกว่าเนาะ
อ่า มีโอกาสมีเวลาเราก็ ค่อยมาคุยกันใหม่ครับพี่น้องครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแม่นอ้ายย้านอิหยังเกาะนี่
นั่งอยู่นี่หาเขาอยู่นี่แหละนั่งอยู่นี่
อ่านคอมเมนต์ให้หน่อย
แม่นอ้ายบ้านข้อยก็อยู่ทุ่งนาคือกัน
ครับผม
มักหลายคักเพลงชักว่าวล้อเล่นครับ <chuckles> เพลงวิ่งว่าว
อืม วิ่งว่าวบ่แม่นชักว่าว
สักวาวสักวาว
หาแต่แนวมีแรงเจ้า ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณสำหรับร้อยหกท่านที่อยู่กับเรานะครับเนาะ
โอ้ยอย่ายุ่งลูกนะครับ
เอาไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่ครับ ฝากช่อง อ่า คำมอสลำเพลิน Official ด้วยนะครับ ทั้งเพจทั้งช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ฝากช่องลูกสาวนำนะฮะ แล้วก็จะมีช่องไอ้เพจ อ่า ยายมอดอีกเพจหนึ่งนะครับ ที่ ที่ยัง ยังมีอยู่ก็ฝากนำแหน่นะครับ พี่น้องครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องต้าวลูกตาลลูกสาวผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ